การลาออก เอกสารประกอบการดำเนินการลาออก ประกอบด้วย คำร้องขอลาออก หนังสือยินยอมของผู้ปกครอง สำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครอง การดำเนินการยื่นเอกสาร นิสิตกรอกข้อมูลลงใบคำร้องขอลาออก และแนบเอกสารประกอบการยื่นคำร้อง หมายเหตุ นิสิตต้องชำระหนี้สินและค่าธรรมเนียมทุกชนิดที่ติดค้างกับมหาวิทยาลัยให้หมดก่อน ให้นิสิตตรวจสอบกับกองกิจการนิสิต สำนักหอสมุด และคณะต้นสังกัด ขั้นตอนที่ 1 นิสิตยื่นคำร้องเสนออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อพิจารณาลงนาม ขั้นตอนที่ 2 นิสิตนำคำร้องที่อาจารย์ที่ปรึกษาลงนามไปยื่นเสนอหัวหน้าภาควิชาผ่านทางภาควิชา ขั้นตอนที่ 3 เมื่อหัวหน้าภาควิชานิสิตลงนามเรียบร้อยแล้ว ให้นิสิตนำคำร้องยื่นเสนอคณบดีผ่านงานบริการการศึกษา ขั้นตอนที่ 4 เมื่อคณบดีอนุมัติ ถือว่าพ้นสภาพการเป็นนิสิต งานบริการการศึกษาจะส่งรายชื่อนิสิตแจ้งไปยังสำนักบริหารการศึกษา เสร็จสิ้นการดำเนินการยื่นเอกสาร